โอ้ตาย
สบายดีเด้อพี่น้อง มากินของหวานเด้อบัดนี้เด้อ
สบายดีเด้อจ้า
ลอดช่องปนเผือกปนสาลี
เขาเอิ้นหยัง
อันนั้นอีหยังอะนะ
ข้าวโพด ข้าวโพด
วุ้นดำบ่ วุ้นดำอีหยังแหน่นั่นน่ะ ปนกันนี่แหละมัน เพราะว่าอันนี้เขาประเทศแบบธรรมดามันก็มีอันน้ำมันมะพร้าวเนาะ ตัวนี้น้ำตาล อันนี้ตัวหนึ่งเพิ่นมีแต่อันนี้ ตัวนี้เพิ่นมีแต่อันนี้ จักเขาเฮ็ดจั่งใดเนี่ยนะ ถ้าเขาซื้ออันเดียวแล้วคือสิมีน้ำกะทิใส่ซะบัดนี้ โอ้ย แม่
แสดงว่า แสดงว่าผสมกันในนี้
เออ ผสมในนี่ นี่ผสมแบบนี้ ในถุงเดียวนี่ นี่ก็อันกะทิใส่บัดนี้ เออ เขาเฮ็ดแบบนี้ แบบเขาขายเป็นคู่ซั่นซะ คู่หนึ่งอัน 50 บาท
มันสิแซ่บบ่นี่ น้ำอิหยังเขาเอิ้น
มันเป็นได้ไดฮะ ก็สิแบบนี้ตัว เป็นได้ไดจะกินน้ำมันกิน จ้างเฮ็ดเนาะ คือกันใช่ปะ <laughs> เฮ้ย เห็นเจ้าเด้อ มา ฮ้อนๆ พี่น้อง อยู่บ้านกับหลานสองคน นางมนกับบ่าวเพชรไปข้างนอก ไปธุระข้างนอก นอนไปนอนมา คืออยากกินของหวานซื้อมาเลย มากินนำกันเด้อ จักหวานอีหยัง ตัวนั้นเพิ่นน้อยกว่าเนาะ แซ่บแซ่บ หวานสาลี หมากแตง อันนี้ลอดช่อง ใส่เผือก ใส่หมากแตง ใส่หยังนำแหน่ มันก็บ่ฮู้หลายอย่าง ใส่แตงแล้วแซ่บ แซ่บ ราคาก็เท่ากันกับอยู่ลาวนั่นแหละ ของหวานนี่ก็ได้ อยู่พุ้นก็ถุงละ 10,000 กีบ อยู่นี่ก็ 20 บาท ส่ำกัน ราคาเท่ากัน แซ่บอะ แซ่บเนาะ เป็นแนวใดหวานของเจ้า
แซ่บอยู่
เบิ่ง ชิมเบิ่ง วุ้นดำ วุ้นดำใส่เม็ดหยังวะ หมากอีหยังวะ
มีหมากถั่ว
คือหมากพร้าง บ่ หมากอีหยังวะ บ่แม่น แซ่บ ทางนี้เฮ็ดของหวานใส่จอก ทางนั้นก็ใส่ถุง ทางลาวก็เฮ็ดเป็นถุง จักนางมนต์เพิ่นสิพาไปเที่ยวไสละมื้อนี้ บ่พาเมืออยู่ซะก่อนอีแม่ว่าซั่น สิพาแม่ไปหลิ้นซะว่าจัก กระเทินมาเนี่ยเนาะ เหิงกันได้เมือก็มันเหิงๆ ถ้าว่ามีธุระก็บ่ได้มาว่าซั่นซะ มีธุระจั่งได้มา อยู่อบอุ่นเพิ่นก่อน มะนาวน้อย มะนาวน้อยก็ติดใจ ติดใจ ติดใจนี่ นอนนำยาย นอนเล่นกับยาย เขียนนั่นเขียนนี่ แต้มนั่นแต้มนี่ เอาเจ้ยเอากระดาษมาแล้วก็แต้ม เว้ากับยาย มาบายแก้มยาย มาบิดแก้มยาย มาดม มาหอมตนหอมโตมะนาวน่ะ <laughs> แพงยายแท้ใด <laughs> ติดยาย กันกับคิงน่ะ คิงก็ติดยาย
ตอนยังน้อยเด้
อยู่นำแม่และอยู่นำข่อย อยู่กับยายแต่มื้อเกิดแล้วคิงน่ะ แม่เพิ่นบ่ได้ค่อยได้เลี้ยง เกิดมาแล้วคือแม่ คือยายเป็นผู้เอา เป็นผู้อุ้ม ป้อนข้าวกินนมกินหยัง ว่าซั่นซะ ก็เลยผูกพันกับยายนี่หลายกว่าแม่ตัวเอง คิงน่ะ เห็นยายมาก็หัวยิ้มดีใจ กอดโลดเลย ติดใจหลายกว่าแม่ แม่เพิ่นน่ะมันเพิ่นบ่ปานใดเด้ แต่เพิ่นก็คือว่าละแม่ก็มีชีวิตแบบนั้นแล้วก็ทางนี้ก็บ่อยากวุ่นวายว่าซั่นซะเนาะก็คนเข้าใจก็เข้าใจหลานอยู่ สิว่าบ่ฮักแม่จักดีเลยก็เป็นไปบ่ได้ดอกก็ฮักหั้นแหละแม่ แต่ก็เบิ่งสถานการณ์เพิ่นก็อยู่แบบนั้น ครอบครัวเพิ่นอยู่แบบนั้นเพิ่นมักแบบนั้น แล้วก็ทางนี้ก็แบบบ่สนใจว่าซั่นซะ ถ้าแม่บ่มีแบบนั้นอยู่กับยายถ้าแม่เพิ่นอยู่กับยายบ่มีซะแบบนั้นน่ะนะ
มันบ่เป็นหยังดอก
แล้วก็อันนี้คือเราเว้าหั่นก็บ่เป็นหยังก็ฮักแม่นบ่ ก็สิอยู่นำแม่ก็อยู่นำยายนั่นแหละ อันนี้เมื่อชีวิตเพิ่นเลือกแบบนั้นแล้วก็ ลูกเขาก็คิดคิมก็ฮู้จักคิดกันนั่นแหละ คันไปก็เบิ่งหน้าก็บ่แม่นพ่อโตนั่นนะ คันเฮือนก็เป็นเฮือนเพิ่นบ่แม่นเฮือนแม่ตัวเอง ก็หนักใจก็บ่อยากไปใกล้ว่าซั่นซะ แล้วก็บ่อยากโทรหา แนวคิดเนี่ยนะมันเป็นแบบนั้น เข้าใจดอก คือยายเข้าใจหลานหมดทุกสิ่งทุกอย่างเข้าใจเบิดแต่เขานางหลานก็เข้าใจคือกัน แล้วก็เข้าใจแต่แล้วก็เว้าหยังบ่ได้คันแม่สอนนั่นสอนนี่สู่ฟัง เรื่องลูกเรื่องเต้าจั่งซั้นจั่งซี้แล้วก็ได้แต่ คำที่ว่ารับฟัง บ่จักแนวสิเว้าว่าซั่นซะ มันอึ้ง เฮาเข้าใจหมด เพราะว่า ลูกแม่มอนแต่ละคนแม่มอนเข้าใจหมดผู้ใดแบบใดผู้ใดแบบใดแม่มอนเข้าใจหมด แนวคิดแต่ละคน เข้าใจลูกหมด แต่ละคนก็มีเหตุมีผล ทุกคนมีเหตุผลไผมันหมด ก็บ่ หายไผฮักหมดทุกคนแม่มอนฮักลูกเสมอหมดเสมอหมดเด้อ ลูกยิ่งลูกชายหลานยิ่งหลานชายแม่มอนฮักเสมอภาคเบิด บ่ได้ลำเอียงว่าฮักหลานผู้นั้นซังหลานผู้นี้ฮักลูกผู้นั้นซังลูกผู้นี้บ่เด้อเด้อแม่คนนี้น่ะ ฮักหมดทุกคนสิชั่วสิดีก็ฮักหมดลูกเฮาได้กินหยังก็ในใจแม่นี่ต้องคิดใส่ลูกก่อนโอ้ลูกคนนั้นสิกินหยังน้อนางหลากินหยังน้อมื้อนี้ โอ้ทางเฮือนกินหยังน้อแม่ก็มาอยู่เฮือนนางอ้น ก็ได้แบ่งของกินไปให้กิน แบบนั้นของกินนี่ที่เฮากินนะเฮาได้ซื้อมากินได้กินอยู่แล้วเนาะ กินมันก็กินบ่เบิดดอก เฮาก็ต้องเอาไปคนกินเฮาก็แบ่งไว้ แบ่งไว้ตัวนี้ สมมุติแม่หมอนออมนั่น ป่นนั่น ป่นปู ป่นปลา ป่นหยังก็ซ่าง ต้องแบ่งเอาเมือเฮือน สิเฮ็ดกินหยังก็อย่า ต้องแบ่งให้ลูกเมือทางนั้นแน่ อย่าเมือทางเฮือนแน่ คันมานอนนำนางอ้นพัด คันไปทางนั้นก็ขาดอบอุ่นทางอ้น คันมาทางอ้นก็ขาดอบอุ่นทางเฮือน นี่ ทางใดลูกก็ต้องการแม่หมด ว่าซั่นซะ ท้าวเบิ้ลก็ต้องการแม่ นางอ้นก็ต้องการแม่ คันแม่อยู่เขาก็อุ่นใจ คันมีแม่อยู่นำหั่นน่ะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่น่ะเขาก็อุ่นใจ นางอ้นก็คือแม่มาอยู่นำลาวก็อุ่นใจ ไปนั่นมานี่ก็ได้เบิ่งลูกเบิ่งหลานให้ ว่าซั่นซะ เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังก็ได้แม่เบิ่งหลานให้ เอาตาเมฆให้ ว่าซั่น มันเป็นนั่น มันเลย คันมีผู้ใหญ่ คันมีผู้เฒ่าอยู่เฮือน มันก็อุ่นใจหมดนั่นแหละเนาะ บ่ว่าดอก ลูกเขาก็ฮักแม่หมดทุกคนเลย ว่าเขาก็ฮัก เขาก็ฮักแม่ แม่ก็ฮักเขาทุกคนนั่นแหละ ก็เบิ่งกันไป สู้กันไป แม่ลูกว่าซั่นซะ มันเป็นแนวนั้น ฮักหมดทุกคน บ่ได้ว่า โอ้ย ฮักผู้นั้นซังผู้นี้ บักนั่นเป็นแนวนี้ อีนี่เป็นแนวนี้ บ่ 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 บ่เป็นแนวนั้นเด้อ แม่คนนี้เป็นแม่ที่แข็งแกร่งที่สุด อยู่พุ้นยังก็โทรมาถามทางนี้ตลอด โทรคุยเล่นกับทางนี้ตลอด นางมนมานาน้อย บ่ได้เสยเมยดอก อยู่เฮือนนอนเฮือนตัวเอง โทรมาทางนี้ โทรไปทางอ้น กินหยังมื้อนี้ เฮ็ดคลิปหยังมื้อนี้ ก็เบิ่งคลิปเขานั่นแหละ ก็ไปไสมื้อนี้ คันบ่ได้ไปไสก็คันมารับน้องลุง รับลูก ยามมื้อแลงก็ออกมาหาแม่เด้อ ไปกินข้าวนำแม่เด้อ มันบ่ไกลกันเด้ โรงเรียนกับบ้านแม่นะมันบ่ไกลกัน ก็บอกเพิ่นแนวนั้น แม่นะคันเห็นลูกเห็นหลานมาหาน่ะดีใจเลยแหละ ส่ำสักวิตามิน 100 หลอดแหละ <laughs> เอา เว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็แม่มอนลาก่อนเด้อ โอเค บาย <laughs>